สวัสดีครับช่างไก่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ มารับแล้วนี่ไปไหนครับคันนี้ไปไหน เชียงใหม่สันป่าตองเนาะ สันทรายกะ ไป นี่โอ้โหเบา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 ลูกพี่เบาลูกพี่เบา ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว มาโอ้โหภายในปีนี้เสร็จจนได้เนาะ ทำตั้งแต่ปีที่แล้ว คุกคุกอะไรพี่คุกอะไรพี่ สามคน อีกแล้วครับหนึ่งคันครับวันนี้คันนี้คันที่สามครับออกจากอู่ช่างไก่ฤกษ์งามยามดีนี้ไป โครงการชัยพัฒนาพิษณุโลกฮะ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับวันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาที่อู่ช่างไก่เหมือนเดิมนะครับวันนี้มีโปรแกรมส่งงานลูกค้าสองคันนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับว่ามีจากที่ไหนบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับไปไปกันเลยฮะ มาแล้วครับถึงแล้วครับโน่นนะฮะ สองคันนะกำลังขึ้นขึ้นไปหนึ่งคันแล้ว นะเดี๋ยวลงไปดูพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ โอ้สองคันเลย เอาสวัสดีครับพี่เสก เสกโลโซ ไม่ใช่เสกโลโซเสกล้านนา โอ้ เอาทางไหนใส่ก่อนนะเจ้ากุ๊ก จะได้ใส่ก่อนป่ะ อ๋อ ไปไม่ต้องเดี๋ยวใส่รถพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่รถพี่ เออ เดี๋ยวใส่รถพี่เดี๋ยวพี่ตามไปส่งถึงบ้าน ทุ่งเสลี่ยม อ๋อคันนี้คันนี้จากที่ไหนครับเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวอันนี้ไปส่งใส่รถผมเดี๋ยวผมไปส่งถึงบ้าน โอ้อันนี้จากไหนครับนี่ โอ้สวัสดีครับช่างกายสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ มารับแล้วนี่ไปไหนครับคันนี้ไปไหน
พวกอะ
เชียงใหม่สันป่าตองเนาะ
โอ้สันทรายครับ
สันทรายกะเออเลี้ยวซ้ายแต่ว่าอ่าฮาริพุนชัยนี่ไหมก่อเข้าทางลำปางไอ้ลำพูนนี่ไหมก่อ
ลำพูนนะ
อ๋อ เข้าทางลำพูน
พวกอ่ะนี่บ้านผมบ้านเดิมอยู่ดอยสะเก็ดอ่ะ
อ๋อ
ที่บ้าน
ที่มาปะหลวงวินนะ
ครับ
ใกล้ๆบ้านปะหลวงวินนะ
แต่ผมไม่แต่งเมียจะพูดกับสันทรายอยู่
อ่า อ๋อใส่จะได้ใส่มดกันนะครับนี่
ครับไปหมด
เรียบร้อยหมดเลยเนาะ ผานไถโอ้โห
เดี๋ยวนี้พวกอ่ะกำให้ไปลงกับแปลงนี่
อันนี้ลงสันกำแพงไหมก่อน
บ้าน
บ้านแฟนอยู่สันกำแพงนะ อ๋อ เดี๋ยววันหน้าจะไปถามไปเชียงใหม่จะแวะหา
ครับ
เบอร์ขอเบอร์โทรหน่อยเดี๋ยวเบอร์โทรยังกันสั่งไก่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรแล้วเดี๋ยววันหน้าผมขึ้นไปหาผู้หลวงวินแล้วผมจะ ไปแวะหาไปดูการทำงานของรถคันนี้เนาะไปพอ
ผมว่าอันนั้นเนอะถ้าเป็นถ้าอยู่ในทำมันจะเป็นทำ ช่วงในนาปี
ช่วงไฮนาเนาะหน้าปีเนาะประมาณเดือนกันยาสิงหาประมาณสิงหาเนาะกรกฎาสิงหาประมาณเนี้ย พวกสิงหาเขาก็อันนี้แล้วนะ ส่วนมากจะเป็นมิถุนาเนาะฝนตกเนาะ อ๋อ นี่กลับเลยมาก่อนครับนี่
นะ
กลับเลยก่อนครับ
ครับเลยครับ
โอเค
แล้วกันนะครับ
อ่าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับรถคันนี้ไปที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หนึ่งคันนะครับขึ้นไปแล้วนะ เดินทางปลอดภัยครับ อันนี้ยังไม่มารับนะครับตอนนี้ยังไม่มารับ <laughs> อ่าเดี๋ยวใส่รถผม อ่าเดี๋ยวนี้รถพี่เสกครับพี่เสกกำลังจะขึ้นรถ ใช่ นี่นี่โอ้โหเบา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 ลูกเพ่เบาลูกเพ่เบาแต่เล่นก็เดี๋ยวเล่นกระจกเขาแตกเงี้ยพอพอพอชักไกล นี่มันมีมันมีเล็กนี่นี่เดี๋ยวมันจะโดนกระจกนี่ เนี่ยน้อยน้อยมาดูเดี๋ยวเบิร์ดอันนี้จะกระแทกกระจกแปลงดีๆแปลงดีๆ
เอากระปิงออก
เอาสปริงออกเอาสปริงกดกดกดสปริงออกเบิร์ดมากระแทกกระจกแตก
บอบออันนั้นมันจะโดนกระจก
มันจะโดนกระจก
ยี่มาสปริง
พี่เสกไอ้ตัวหันตัวหันมันมีเล็กมันมีเล็กตัวหันกระแทกกัน
วิ่งเยอะสปริงออก เดี๋ยวกระจกแตกโค้งเนี่ย
โอ้โห นี่ฮะอันนี้เป็น พอดีเดี๋ยวผมจะไป ตามไปส่งถึงที่ บ้านของเจ้าของรถเลยนะครับจะไปทดสอบกันที่นู่นเลยอำเภอศรีสัตว์จังหวัดสุโขทัย เดี๋ยวจะตามไปนะท่านผู้ชม ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว มาโอ้โหภายในปีนี้เสร็จจนได้เนาะ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วนน คันนี้ทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะกำลังเสร็จปีนี้ <laughs> ช่างไก่ หนักไม่หนักครับเพื่อนๆดูยกสี่คนดูนั่นนะ
เวลาไปใส่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
ช่าง ช่างน้อยปืนใหญ่นี่ออกแต่แรงนะ ออกแต่แรงหน้าแดงแรงไม่ออกเออเนาะไม่ใช่ออกแต่แรงหน้าแดงแรงไม่ออกช่างน้อยปืนใหญ่ <laughs> ปิดท่าได้ก่อ ปิดปิดท่าได้ก่อ
ได้
ขวางขวางได้ก่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกเขาเห็นหน่อยยกได้เห็นหน่อย
ฮะ
โอ้ ได้อะ ลงได้เลย
ไม่ได้ ขวางอะนะขวางเลยเอียงข้างก็ได้เอียงข้างก็ได้
เอียงกับเกยพุ่นหัว
แต่มันเกยจังมัน
แล้วเกยฟันปลามกับพังกะ
กุ๊กกุ๊กอะไรพี่กุ๊กอะไรพี่
ขึ้นเหาะ มันยกยากอะอยู่เนี่ย
สามคน เออนี่ก็เนาะนี่นี่นี่โอเคเลย
เอาประมาณ
จะหาหาหายมหนุนหายมหนุน
อืม
หาปีกไหม
กลัวมันจะโคตร
ฮะ
บอกไอ้นี่
บ่โคตรหรอกบ่โคตรหรอก
เอาอย่าง
ยังยัง
เดี๋ยวหาอย่างมัน
เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปส่งจนถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ รอติดตามครับไปพร้อมๆกันเลยครับไป มาอีกแล้วครับหนึ่งคันครับวันนี้คันนี้คันที่สามครับออกจากอู่ช่างไก่ฤกษ์งามยามดีวันนี้ไป โครงการชัยพัฒนาพิษณุโลกฮะ
มาพอดีเลย
นี่ฮะ สามคันนะครับวันนี้ออกจากอู่ช่างไก่ นี่เอาขึ้นแล้วนะฮะ ทั้งกุ๊กเราทำอะไรถอดถอดสลักก่อนเนาะ ช่วยทั้งกุ๊กก่อนก่อนทั้งกุ๊ก
โอนเบอร์เก่าแหละเออเบอร์นั่นแหละ
หัวต้องถอดสามอันเลยบอกทั้งกุ๊ก อืมนะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวขยับขยับ
อะไร
ขยับหน่อยปึ๊บอ่ะ
ก็บัญชีเดิมมาแหละบัญชีของคุณสายพินนั่นแหละนางสายพินนั่นแหละโอนเท่าไหร่ครับ ครับครับ
เปิดสี มันเปิดสี
เนี่ยปัญหาโทรศัพท์อีก
เนี่ย วันนี้สามคันแล้วครับคันที่สี่นี้ยังไม่ยังไม่ติดต่อไม่ได้นะครับในเจ้าของอีกคันหนึ่งอยู่ที่แม่โจ้เชียงใหม่นะครับ ถ้าเจ้าของดูคลิปนี้ก็มาเอาได้เลยนะครับถ้าไม่เอามานี่เดี๋ยวช่างไก่จะขายละแล้วนะ <laughs> ขายเละหลัง <laughs> รีบมาเอานะครับอาจารย์แม่โจ้นะฮะคันนี้ตอนนี้ออกไปแล้วสามคันนะครับเพื่อนๆ มาถึงแล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านคลองบง อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะ มาส่งถึง ห้างนาลูกค้ากันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะเอารถไปลงกันแล้วทีนี้ ถึงแล้ว เดี๋ยวหาที่ลงก่อนฮะ อ่าเดี๋ยวถอยมาลงตรงนี้ฮะเพื่อนๆ มาถอยมาถอยมา มาเลยมาเลยชนเลยตึ๊บ พอดี
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับถูกอกถูกใจหรือเปล่าครับเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้ผมตามมาส่งถึงบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ